คุณอุทัยนายอุทัยวงศ์ละคร คาร์ล มาร์กไม่รู้จักพระพุทธเจ้า เลยเสนอแนวคิดผิดๆ เอาละยื่นดาบให้อาตมาเป็นดาบสุดท้ายคนสุดท้าย คำว่าคาร์ล มาร์กแม่อาตมาเคยพูดว่าคาร์ล มาร์กไม่น่าตายก่อนน่าจะพบกับโพธิรักษ์หน่อย ตายก่อนซะนี่ เป็นเจ้าพ่อคอมมิวนิสต์เจ้าพ่อระบบ
เศรษฐกิจ
เจ้าพ่อทฤษฎีคอมมิวนิสต์เนี่ย นะคาร์ล มาร์กเนี่ย นะแกเองแกก็ได้แต่ทฤษฎีแกไม่ยังไม่ได้อะไรมีเลนินมีอะไรในรับช่วงมาเรามาสร้างมาทำมีเหมา เหมานี่เราทำได้สำเร็จอย่างน่ารัสเซียก็เลนินเป็นคนตั้งต้น นะก็เลยกลายเป็นเลนินที่รัสเซียกับจีน เหมา เหมาเหมาเหมาเซตุง นะทำขึ้นมา ที่เหมาเซตุงทำขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็เป็นลัทธิแปลง รัสเซียเองก็เป็นลัทธิแปลงไม่ได้เอาอย่างคาร์ล มาร์กมาดุนดุน คาร์ล มาร์กนะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นคอมมิวนิสต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงที่ว่าอำนาจหมู่ แข็งเป๊กเลย เด็ดขาดบังคับ มันก็เหมือนอำนาจเผด็จการฟาสซิสต์ อำนาจสมบูรณาญาสิทธิราชเด็ดขาด คนเดียวสั่งการ มันใช้อำนาจ command ใช้อำนาจคำสั่งบงการ มันไม่มี คำสอนมันไม่ให้สิทธิมันไม่ให้อิสระ คอมมิวนิสต์ไม่มีอิสระเต็มร้อย ประชาธิปไตยเท่านั้นที่จะอิสระเต็มร้อยแต่ประชาธิปไตยที่ปลอม เช่นสหรัฐอเมริกา เป็นประชาธิปไตยเก๊ มาเก๊จนกระทั่งคนเห็นพุงเห็นไส้มากที่สุดก็ยุคนี้แหละ ยุคโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ขนาดนี้ยังไม่ยอมเลย ยังดึงดัน จะ เอาไปกลับไปเป็นประธานาธิบดีต่อให้ได้แพ้กันขนาดอย่างนี้แล้วก็ยังมีอะไรนี่ คืออันนี้ก็มันซับซ้อนนะอาตมาว่าที่ทรัมป์ดึงดันเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเขา ต้องนิ่งที่สุด ถ้าหลุดออกไปนี่นะเขามีอะไรเบื้องหลัง ที่จะถูกเปิดเผยและจะถูกตามเก็บ ด้วยกฎหมายทรัมป์เนี่ย นี่คือเรื่องของสิ่งที่มันเป็นอยู่จริง เพราะฉะนั้นเขาจึงดิ้นสุดท้ายเลยดิ้นจนกระทั่ง ตายเป็นตาย มันก็เลยดูยิ่งทำให้ระบบการ ระบบการเมืองประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยขาเดียวของ สหรัฐซึ่งทำให้คนเข้าใจว่าสหรัฐอเมริกานี่เป็นตัวอย่างของประชาธิปไตย
โลก
แท้ๆเป็นตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งอาตมาบอกว่าในประชาธิปไตยมันไม่สมบูรณ์แบบด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์จะต้องมีสองมีรูปและนามมีฝ่ายค้านฝ่าย รัฐบาลอะไรอะไรที่สมดุลขัดดุลกัน อย่างเมืองไทยเนี่ย มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลที่ดุลกัน แต่ตอนนี้ก็มันยังมีเศษ มันเป็นธรรมชาติทดลอง รัฐบาลด้วย อย่างเงี้ยยังมีพวกนี้ดินดินทำอะไรอะไรพวกเนี้ย คนที่เข้าใจชัดในเรื่องประชาธิปไตยในเรื่องของ ความ ความถูกไม่ถูก ความอยู่ใน สารัตถะแท้ๆอยู่ในปรมัตถ์แท้ๆหรือไม่เนี่ยมันจะเห็นชัดเลยไม่ว่าจะ ตอนนี้ก็ยกตัวอย่างได้ตั้งแต่ทักษิณมา ทักษิณมาจนกระทั่งมาโอ้โห สร้างเรียกว่ารักษาอำนาจพยายามที่จะมีนอมินีเข้ามาทำไมรู้กี่คน นอมินีสามคนสี่คน เสร็จแล้วจนกระทั่ง เขาก็ยังว่าเป็นนมเป็นผู้ที่ต่อเชื้อมาจากทักษิณเหมือนกันธนาธร อยู่ขณะนี้นะ และยังพยายามจะถ่ายทอดไปหาพวกรุ่น
เด็ก
เด็กอมมือ เพนกวิน หรืออะไรในไม้ใน
ๆรุ้ง ลุง
รุ้งอะไรพวกนี้
อานนท์ อานนท์
นะ มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติของคนที่มันหลงตัวเองอ่ะหลงในอำนาจหลงใน สิ่งที่มันเป็นโลกโลกียะมันเป็นธรรมดา แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันความจริงเป็นการพิสูจน์ เหมือนกับอาตมายกตัวอย่างนี้อาจจะไม่คล้ายกันทีเดียวนะ เช่น ถ้าไม่มีเทวทัตก็ขับเด่นพระพุทธเจ้าไม่ได้ เทวทัตนี่จะต้อง มีฤทธิ์มากมีอำนาจมากอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ขับเด่นในพระพุทธเจ้า ยิ่งเด่นยิ่งดีใหญ่ว่าเหมือนกับคู่ชกเนี่ยมันพอกัน แต่อาตมาดูแล้วในคู่ชกของพวก ที่ ในเมืองไทยเนี่ยโดยเฉพาะการเมืองประชาธิปไตยไทยขณะนี้ คู่ชกมันไม่เลยนะ
ไม่มีน้ำหนัก
มันคนละรุ่นคนละน้ำหนักหมัดกันคนละเบอร์ อะไรต่างๆนานา แม้ที่สุดเขาผ่านนะธนาธรกับพลเอกประยุทธ์ อยู่ในสภาให้เลือกเขาเลือกใครก็ผ่านนะ แต่สภาก็เลือกพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เลือก ธนาธร แม้ที่สุดธรรมธรออกมาดิ้นต่างๆนะก็ทำผิดเองถูกศาลตัดสินเอง ไม่ให้เอาอะไรเขาก็ไปฝืนทำแพ้ผิดกฎหมายอีก พยายามทำเหมือนมามีคณะมีอะไรอะไรอีกไหมนี่เขายังไม่อยากจะ เอาอย่างรุนแรงเท่านั้นก็ประนีประนอมอยู่บ้างอาตมาว่านะ มันก็เลย เขาก็ยิ่งหลงตัวเองว่าโอ๊ยไม่กล้าทำเขาหรอกมาอะไรอาตมาเนี่ยมาซับซ้อนเขายิ่งหลงตัวเอง อาตมาว่า เงินมันยังไม่หมดว่ะ สักวันหนึ่งเธอ <laughs> จะรู้สึก เงินมันยังไม่หมดขี้เหนียวเก่งนะ ยอดขี้เหนียวเลยธนาธรเนี่ยบอกว่าทักษิณขี้เหนียวแล้วเนี่ยธนาธรนี่โอ้โห ยิ่งกว่าเดดซีเลย รู้จักไหมเดดซี สุดเค็ม <laughs> น้ำทะเลเดดซีทะเล อะ
ลอยได้
อะ
คนลอยได้เลยใช่ไหมครับ
อะไรนะ
คนตกลงไปนี่ลอยได้เลย
ลอยได้ใครตกลงไปลอยได้เลยอ่าเรียกว่าความถ่วงเฉพาะของคนนี่สู้ความแน่นความของน้ำทะเลเดดซีไม่ได้เลยลอยไม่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 จมไม่จมน้ำตายเพราะเดดซีไม่มีคนตกน้ำตาย <laughs> มันเค็ม ความควบแน่นของความถ่วงเฉพาะของมันสูง <coughs> เพราะฉะนั้นในลักษณะของสังคมแบบนี้ อาตมาก็สาธยายไปตามประสาอาตมานะ ซึ่งก็จะได้เห็นได้ว่าเอ๊ะ คนน่าจะเข้าใจนะ น่าจะเข้าใจ ที่อาตมาพูด แม้แต่ตัวอย่างที่อาตมาพาทำเนี่ยเอาละเข้าใจยากก็ตามอาตมาก็เห็นใจ ว่ามันไม่ใช่เข้าใจง่ายๆที่อาตมาพาทำตั้งแต่ว่าเช่นมาเป็นคนจนมาเป็นคนยอมแพ้มาเป็นคนเสียสละอะไรต่างๆนานาพวกนี้เนี่ย แล้วก็บอกว่าเออเป็นคนจนนี่แหละมันเป็นคนที่มีคุณค่าประโยชน์เป็นคนเสียสละเป็นคนยอมแพ้นี่แหละเป็นคนที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งเขามองตื้นๆรอบเดียวไม่ไม่กี่ชั้นเนี่ยเขาก็ ไม่เข้าใจหรอกคนที่เขายังเข้าใจไม่ได้ แต่อาตมาก็ยังเห็นอยู่ว่าโลกทั้งโลกเนี่ย กำลังมีปฏิภาณปัญญากันมาหาสู่สัจธรรมสัจธรรมชั้นสูงอาริยธรรมขั้นโลกุตรธรรมเนี่ย กำลังเดินทางมา เราจะไม่บีบบังคับให้คนมารีบๆรู้รีบๆเห็นรีบๆเข้าใจมันทำไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องทำตัวเราเอง สร้างพวกเราเองเนี่ยสร้างสภาพองค์ประกอบอะไรต่างๆขึ้นมาให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ให้ได้ จนคนตาบอดเห็นได้ ใช้ สโลกสโลกอย่างนี้เลยจนคนตาบอดเห็นได้ ต้องทำกันอย่างนั้น ทุกวันนี้ก็รู้สึกจะแม้แต่ชาวโซเรานี่ก็พอมีคนมีดวงตาเห็นบ้างแล้ว เห็นเห็นเห็นขึ้นมา อ่าเห็นขึ้นมา แล้วก็เข้าใจขึ้นมาเราก็เลยอยู่ ค่อยยังชั่ว นะไม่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 เดือดร้อนไม่ถูก
พระรันครับ
นะ
ปัญหาที่เขาถามเรื่องคาร์ล มาร์กเนี่ย ผมผมว่าในสมัยอดีตพระท่านก็เคยตอบ ตอนที่กองทัพธรรมเราไป อบรมครูที่วิทยาลัยครูต่างๆเขาเขียนจดหมายมาถามพระท่านว่า
อ่า
เหมือนตำหนิว่าชาวอโศกเนี่ยกำลังสอนให้คนเป็นคอมมิวนิสต์
อ่าเขาหาว่าเราเป็นคอมมิวนิสต์
ครับพระท่านก็เลยตอบว่า เราเป็นพ่อคอมมิวนิสต์อีก
อ่า
เราต่างกันจากคอมมิวนิสต์ตรงที่ว่าเราเนี่ยมีอิสระเสรีภาพ
อ่าตกลงขยายตัวนี้ในเวลาอีกเจ็ดนาทีเนี่ย
ครับนมัสการครับ
อ่า เราเป็นพ่อของคอมมิวนิสต์อาตมาพูดอย่างนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่า คอมมิวนิสต์ก็ตามประชาธิปไตยก็ตามจุดหมายใหญ่ของเขาเนี่ยเขาต้องการให้ส่วนกลางเนี่ยมี มี
อำนาจ
มีเงินมีทองมีทรัพย์สลิงคาร มากที่สุด ในวิธีการของเศรษฐศาสตร์ เขาจะต้องให้คนที่ ประชากรเนี่ยให้ประชากร เสียภาษีเข้าไปส่วนกลางมากที่สุด ตั้งแต่คน รายได้น้อยหรือได้ได้มาก แต่ที่ควรมันก็ต้องให้คนรายได้มากเสียภาษีให้ได้มากๆคนรายได้น้อยเขาก็ต้องเสียภาษีน้อยๆหน่อยก็ก็อย่างนั้นแหละมันตามตามที่ถูกต้องมันควรเป็นอย่างนั้น สรุปแล้วก็คือให้คนเสียภาษีรวมเข้าไปให้กองกลางมากที่สุด นะ ไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์นะมีลักษณะ บังคับให้เอามาเสียมากๆแล้วก็พยายามตรวจสอบใครมีรายได้มากกว่า ก็จะต้องมีอัตราการเสียภาษีให้มากกว่า อย่าอย่าไปเอาเปรียบระดับล่างมากนะคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์เขาก็ทำอย่างนั้น แต่ประชาธิปไตยนั้นให้อิสระเสรีภาพมากมันก็ใช้ความฉลาด ถ้ามันไม่ฉลาดมันก็รวยไม่ได้ใช่ไหมดีไม่ดีมันฉลาดแกมโกงแล้วมันก็รวยมากเท่านั้นเอง ฉลาดแกมโกงขี้โลภมันก็หา วิธีการซับซ้อนสร้างค่ายกลสร้างเครือแห สร้าง อะไรของเขานั่นแหละบริษัทไม่รู้กี่ร้อยร้อยบริษัทของเขาเนี่ยที่เขาทำเขาก็ได้อย่างที่ตัวอย่างมีอยู่ทุกวันเนี่ย พวกนายทุนหรือทุนนิยมสามานพวกเนี้ยเขาก็ทำซับซ้อนซ่อนคน ซ่อน เหลี่ยมซ่อนเหลี่ยมคูไม่ให้พวก คนรู้ทัน ไม่คนรู้ทัน แต่เขาได้มากด้วยความขี้โลภไม่เคยมีที่สิ้นที่สุด นะไม่เคยมีที่สิ้นที่สุดใจเขาไม่พอใจเขาต้องมาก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 เขาไม่กล้าที่จะลดน้อยลงคือใจของเขามันไม่ให้อะมันเป็นความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้อย่างแท้จริง เพราะพวกนายทุนพวกนี้ให้ตายยังไงเขาก็มีทาง นอกจากจะว่ามาทำทีว่าเสียสละเพื่อที่จะ ตกเอากุ้งฝอยมาตกปลากระพงเพิ่มขึ้นอีกเท่านั้นเอง มันไม่ไม่จริงหรอกนะเพราะงั้นถ้าคนจริงเท่านั้น จึงจะสามารถเป็นจริงได้ ถ้าคนไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ ทีนี้ของพระพุทธเจ้านี่สอนให้คนเห็นความจริงอันนี้ เพราะฉะนั้นคนจนอย่างของพระพุทธเจ้านี่ไม่ใช่คนจนสิ้นไร้ไม้ตอกคนจนมีความรู้มีความขยันมีสมรรถนะมีความสามารถสร้างสรรค์ เนี่ยเอาพวกเราไปสร้างร่ำรวยเนี่ยรวยได้จริงๆแล้วยิ่งรวยเป็นหมู่นี่นะรับรองว่าบริษัทของเรานี่นะ เนี่ยเป็นบริษัทร่ำรวยบริษัทที่ไม่เห็นแก่ตัวสร้างเพื่อ ส่วนกลางเนี่ยอย่างเต็มใจนี่นะโอ้โห อันนี้มันซ้อนเลยนะ คนที่สร้างอย่างเต็มใจแล้วมีนิสัย รวบรวมไม่ใช่มีนิสัยสะพัดออกจนกระทั่งถึงศูนย์อย่างพวกเราเนี่ยมีต้นทุนอยู่ที่ศูนย์ ต้นทุนของพวกเรานี่อยู่ที่ศูนย์ศูนย์แล้วตายไหมไม่ตาย ศูนย์แล้วก็ไม่ตาย อ่า อยู่ในนี้ต้องเป็นคนดีเป็นคนไม่ขี้เกียจเป็นคนขยันหมั่นเพียรเป็นคนมีสมรรถนะความสามารถแล้วก็เลี้ยงดูกันอย่างเหมาะควร เด็กคนแก่คนป่วยคนพิการคนไร้สมรรถภาพก็ดูแลเลี้ยงดูกันไปจนกว่าจะตายจากกัน ไอ้คนขี้เกียจกับคนขี้โกงพยายามกำราบมัน พยายามอย่าให้มันทำชั่ว คนขี้เกียจกับไอ้คนขี้โกงอีกสองคน ก็จะมีแซมอยู่ในสังคมที่มันหมดไปไม่ได้ง่ายๆหรอก แต่มันก็มีน้อยได้อย่างพวกเรานี่มีน้อยคนขี้เกียจกับคนขี้โกงนี่มีน้อย แต่ถึงมีน้อยเราก็ต้องพยายามขัดเกลาเขาพยายามให้หมดที่ขี้เกียจกับหมดขี้โกง ไปโกงอยู่ทำไมล่ะมันชั่ว เกียจขี้เกียจทำไมล่ะมันไม่เจริญ พวกเรามีปัญญารู้นี่พูดเท่านี้ก็เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราก็ จะไปทำทำไมไอ้เรื่องชั่วเรื่องต่ำเรื่องไม่เจริญน่ะ เขาก็เขาเราก็มาทำเจริญด้วยปัญญาเห็นไหมว่าคำว่าปัญญามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่ นะเพราะงั้นพวกเรานี่รวบรวมคนมีปัญญา ถึงคำว่าปัญญาอาตมาก็พยายามขยายความอยู่มันไม่ใช่เชโกความฉลาดเฉลียวความรอบรู้ แบบเชโกมันของชาวโลกียะของโลกุตระนะมันมีความบริสุทธิ์จริงใจที่ไม่มีตัวตนไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่พรรคแก่พวกไม่เห็นแก่หมู่หรอกเห็นแก่ส่วนรวมทั้งหมด ของมวลมนุษยชาติในโลก อย่างนั้นแต่เราก็รู้ขั้นตอนว่าอะไรก่อนอะไรหลัง ก็คนใกล้ชิดก่อนมันก็เป็นธรรมดาและคนห่างออกไปก็ต้องค่อยๆเอื้อมเอื้อเกื้อกว้าง สำนวนพวกนี้อาตมาใช้พยัญชนะภาษาค่อยเอื้อมเอื้อ เอื้อมแล้วก็เอื้อออกไปค่อยๆเอื้อมออกไปเกื้อกว้างขึ้นไปได้ตามลำดับคำว่าเอื้อมเอื้อเกื้อกว้างนี่ก็สองคำนี้ก็มีความหมายลึกซึ้งแล้ว